ไปแล้วพี่น้อง ว้าสุดรอสุดรอ ใส่ทรายมาพี่น้อง โอ้แซงจัมโบ้เล็กเราได้ไงเนี่ยนะ หัวแซงคืนดู เดี๋ยวแซงแล้วครับผม โอ้มันวิ่งอะไรเนี่ย ไปแล้วพี่น้อง ว้าสุดรอสุดรอ ใส่ทรายมาพี่น้อง โอ้แซงจัมโบ้เล็กเราได้ไงเนี่ยนะ หัวแซงคืนดู เดี๋ยวแซงแล้วครับผม โอ้มันวิ่งอะไรเนี่ย โอ้ ตามลูกพี่ใหญ่ไม่ทันเลยนะ เอาขอรีวิวหน่อยนะลูกพี่นะ รถหล่อรถหล่อนะใส่ทรายมาไม่รู้เหยียบเป็นร้อยแล้วมั้งผมว่าเนี่ย นะ คุณพี่ขอรีวิวหน่อยครับถ่าย YouTube YouTube ครับผมนะขอรีวิวหน่อยเอาไปลงไหนครับลูกพี่
เอาไปลงไอ้คอนบุรีครับพี่
เอาไปเลยเนาะ
ครับ
ติดตามช่องกันหน่อยเด้อช่องชาติชายพาลุย ช่องชาติชายพาลุยครับ
ค่าขาย
ชาติชาย
ค่าขาย
พาลุย
ค่าลุง
ครับผมนะ
ในเฟซนะครับ
ในใน YouTube ใน YouTube แล้วก็ TikTok นะ เดี๋ยวนี้จะไปอุบลแล้วอัปเดตเส้นทาง
อะไรนะครับท่านชาย
ชาติชายพาลุย
ค่าขาย
ชาติชายพาลุยครับผมใน TikTok นะ ไปแล้วพี่น้อง ว้าสุดรอสุดรอ ใส่ทรายมาพี่น้อง โอ้แซงจัมโบ้เล็กเราได้ไงเนี่ยนะ หัวแซงคืนดู เดี๋ยวแซงแล้วครับผม โอ้มันวิ่งอะไรเนี่ย โอ้ ตามลูกพี่ใหญ่ไม่ทันเลยนะ เอาขอรีวิวหน่อยนะลูกพี่นะ รถหล่อรถหล่อนะใส่ทรายมาไม่รู้เหยียบเป็นร้อยแล้วมั้งผมว่าเนี่ย นะ กินลุน คุณพี่ขอรีวิวหน่อยครับถ่าย YouTube YouTube ครับผมนะขอรีวิวหน่อยเอาไปลงไหนครับลูกพี่
เอาไปลงไอ้คอนบุรีครับพี่
เอาไปเลยเนาะ
ครับ
ติดตามช่องกันหน่อยเด้อช่องชาติชายพาลุย ช่องชาติชายพาลุยครับ
ชาติชาย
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 พาลุย
พาลุย
ครับผมนะ
ในเฟซนะครับ
ในใน YouTube ใน YouTube แล้วก็ TikTok นะ เดี๋ยวนี้จะไปอุบลแล้วอัปเดตเส้นทาง
อะไรนะครับท่านชาย
ชาติชายพาลุย
ชาติชาย
ชาติชายพาลุยครับผมใน TikTok นะ อ่า